ขอบคุณมากที่ส่งมานะคะ จาก FC ที่ชื่อคุณพรสวรรค์ ค่ะ คุณพรสวรรค์ส่ง วันนี้เป็นปกผ้าไหมเนาะ เอาออกจากถุงก่อน แบงค์ร้อยราชินีนั่นเองนะคะ รุ่นนี้ รุ่นแบงค์ที่ราชินีแนวตั้งเขาจะมีผ้าไหมแบบนี้ เนี่ยค่ะเขาจะมีเป็นเฟรม อันนี้จะเป็นกรอบ งานศูนย์ศิลปาชีพ เรามาดูธนบัตรกันเนาะว่าเป็นรุ่นไหนใช่ไหมคะ บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเป็นธนบัตรรุ่นไหน ใส่ซองมาค่ะ นี่ไงนึกออกไหมรู้แล้วใช่ไหมว่ารุ่นไหน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีในนี้อีกไหมอ่ะในซองนี่ไม่มีแล้วผิด เขาใหญ่เนาะเขาเลยส่งลำบาก การขนส่งก็จะลำบากนิดนึงอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญโอ้โหเนาะพูดถึงเหรียญนี้นะ สะสมนะกว่าจะครบได้นะ แล้วก็ค่อยๆเก็บทีละเหรียญมีความสุขอะนะคะ แล้วก็ลุ้นไปเรื่อยๆว่าอุ้ยใกล้ครบแล้วนะ จะครบแล้วนะ แล้วก็พยายามเดินหาซื้อถูกบ้างแพงบ้าง ไปเจอถูกๆแล้วก็ดีใจ แล้วก็รีบซื้อมาสะสม เจอ บางทีหาไม่ได้จริงๆ ราคาต่ำไม่มีแล้วก็ซื้อแพงๆ เชื่อเลยว่า หลายคนจะต้องเคยซื้อเหรียญบ้านเล็กบ้านใหญ่นะคะ แล้วก็เหรียญต้นไม้ เหรียญ2 บาทนะคะ อันนี้2 บาทนะคะ เหรียญ2 บาท บ้านเล็กบ้านใหญ่เหรียญต้นไม้ หลายคนคงจะซื้อหลักร้อยมีนะคะ เคยมีเนี่ยค่ะ อันนี้บ้านใหญ่ บ้านเล็กนะคะ แล้วก็เหรียญต้นไม้ จะมีราคาสุนี่เหรียญต้นไม้ จะแพงมาก ในช่วงที่กำลังนิยมกันกำลังฮิตกัน แต่ณปัจจุบันบอกเลยว่าป้านาถรับซื้อเหรียญละ2 บาท 50 สตางค์2 บาท 50 สตางค์ทั้งหมดมี41เหรียญ ราคาขายจริงๆไม่ถึง100 บาทค่ะ ไม่ถึง100 บาท แต่อันนี้ป้านาถให้เขาไป300 บาท เพราะคือก็เข้าใจแหละ เข้าใจในความนะ ในความหายากตอนที่ช่วงหา ซื้อจริงๆเลยไม่ถึง100แล้วของแม่นาก็มีเยอะด้วยมีหลายชุดมีเยอะมากของแม่ที่เก็บไว้ที่ครบๆไปนะคะ แต่อันนี้คือให้เพราะด้วยความที่ FC เขาเป็น FC แล้วติดตามป้านาถแล้วก็มีเหรียญมีอะไรก็ส่งมาขายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้กำไรแหละ ให้กำไรกันนะคะป้านาถก็ไม่ได้ว่าค้าขายเพื่อที่จะเอากำไรอย่างเดียว ก็ต้องแบ่งปันกันบ้าง ทั้งที่ของป้านาถก็มีครบชุดแบบนี้เหมือนกัน ในราคารวมแล้วไม่ถึง100 บาท แต่ป้านาถก็ซื้อเขามาในราคา300 บาท ซื้อ FC เนี่ยค่ะป้านาถให้คุณพรสวรรค์300 บาทค่ะ